จะเอ๋จะเอ้ย อับดุลได้รับอีเมลถามมาจ้ะว่าคราวที่แล้วเนี่ยอับดุลไปเขาดิน และอับดุลก็ให้ทาสีท่อให้มันกลมกลืนกัน ทีเนี้ย ท่านผู้ชมก็เลยไปทาสีท่อกันใหญ่เลย อับดุลจะบอกว่าบางท่อเนี่ยมันห้ามทาสีนะจ๊ะเพราะเนื่องด้วยความปลอดภัยการตรวจสอบที่มันถูกต้อง ดังเช่นเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมเห็นไป ท่อสีฟ้าเนี่ยมันเป็นท่อประปา นะ อยู่มันจะอยู่บนหลังฝ้าเพดานเดี๋ยวเราจะมีฝ้าเพดานปิดอันนี้เราไม่ต้องไปทามันไม่เป็นไรเรามองไม่เห็นอยู่แล้วท่อสีแดงเนี่ยคือท่อสปริงเกอร์ แล้วก็จะมีหัวสำหรับให้ประหลอดที่มันเป็นปลายสปริงเกอร์เนี่ย แตกออกมากระจายน้ำเพื่อดับเพลิงนะจ๊ะทีเนี้ย มันมีข้อกำหนดของสีของท่ออยู่นะไม่ใช่ว่าจะไปทาสีเหลืองสีชมพูนี่ฉันชอบสีเหลืองฉันทาสีเหลืองฉันชอบสีเขียวให้มันดู green ดีไม่ได้จ้ะไม่ได้ท่อสปริงเกอร์เนี่ยเขาก็กำหนดกันว่าให้มันเป็นสีแดงซะเพื่อจะรู้ว่าโอ้นี่มันสำคัญนะ เวลาช่างจะตรวจสอบอาคารจะเข้ามาซ่อมแซมก็จะได้หาเจอได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการพ่นเอาไว้ด้วยนะพ่นเอาไว้เช่นนี้ทิศทางของท่อ ทิศทางของน้ำทิศทางของความลาดเอียงของมันนะจ๊ะ พ่นว่ามันเป็นอะไร FP Fire Protection กันไฟ เช่นอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ อย่าไปทากันมั่วนะมันมีข้อกำหนดอยู่แต่ถ้าเพื่อความสวยงามอะไรเล็กๆน้อยๆแถวบ้านตามสวนตามอะไรเงี้ยทาได้จ้า นะจ๊ะเลือกใช้ให้ถูกนะจ๊ะไม่ใช่ไปบอกช่างเอ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาดุนขนลุกเลยอ่ะ <laughs> โอ้